ขอโทษครับ ขออภัยครับ ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับ ไม่ทราบว่าเจอไหม อย่าถือสา acting ของลุงนะครับนะฮะ คุณพีระเอ็น อ๋อมีแซ่ด้วยเนาะโอเคยินดีครับที่ได้รู้จักนะฮะ ผมมีคำถาม เสียงเดินทางในอวกาศ ได้ไหมครับ ตามที่เคยร่ำเรียนเขียนอ่านมาเนาะ แค่ สุญญากาศ เสียงก็ไม่สามารถเดินผ่านได้ นะมีการทดลองกันไม่ใช่เลย เอากระดิ่งเอาระฆัง ไว้ในบริเวณที่เป็นสุญญากาศเช่นว่าเป็นอุโมงค์เป็นถังใหญ่ๆก็แล้วกัน นะฮะและทำให้มันดังอยู่ตรงนั้นนะและเสียงมันก็ไม่สามารถออกมาภายนอกได้ นะเห็นไหมหรือ เอาเคาะระฆังอยู่ข้างนอก บีบแตรดังลั่นไปเลย ทั้งหวูดทั้งหวอมาเลย แต่ตัวคนก็ไปนั่งอยู่ในอาณาบริเวณที่เป็น ที่เป็นที่ที่ไม่มีอากาศเขาเรียกว่าสุญญากาศ นะคนที่นั่งอยู่ภายใน สุญญากาศจะไม่ได้ยินเสียงที่ว่านี้ที่มันดังผ่านไป เห็นไหม เห็นไหมฮะ ก็แปลว่าเป็นที่รู้จักกันทั้งโลกใบนี้ นะ เสียงเดินทางผ่าน อากาศไม่ได้ โอเคไหม ทางฝั่งลุง เดี๋ยวนะสรุปทางฝั่งโลกก่อน ฝั่งโลกอากาศ ก็ถือเป็นตัวนำของเสียง อากาศก็เหมือนกับสะพาน นะถ้าหากว่าปราศจากสะพาน นะปราศจากอากาศ เสียง ก็เดินทางผ่านไม่ได้เช่น ท่านอยู่บ้านท่านผมอยู่บ้านผม เห็นไหมฮะเห็นได้ว่าอากาศมันอยู่รอบตัวท่านอากาศอยู่รอบตัวผมพอแล้วผมพูดปุ๊บอากาศจากผมมันก็ผ่านไมโครโฟนนะผ่านอะไรต่างๆผ่านลำโพงบ้านท่าน เนี่ยเพราะมันมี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 อากาศเป็นสะพานให้อยู่ ใช่นะมันนิ่งต่อเชื่อมกันได้นะครับแม้แต่ตะโกนข้ามฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยฝั่งนู้นก็ได้ยิน เห็นไหมเพราะมันมีอากาศอยู่ระหว่าง คนยืนฝั่งนู้นกับฝั่งเราเนี่ยนะฮะ พอได้นะครับในในทางโลก ต้องใช้อากาศเป็นสะพานถ้าปราศจากอากาศก็ เสียงก็ไม่สามารถผ่านไปได้ นี่ แต่ภาษาลุงที่มันพลิกขั้วโลกอะ แสงกับ ความแสงกับเสียง เดินทางได้ ในเวลาเดียวกัน คือหรือว่ามีความเร็วเท่ากัน นะฮะจะอธิบายว่าไงลุง <laughs> ถ้าหากว่าพูดถึงแสง ในโลกนะ พอเวลามีอะไรอยู่ตรงกลางเช่นอากาศ หรือน้ำก็มีการสะท้อนมีการหักเห อ่าแต่ถ้าหากเป็นแสงอยู่ในอวกาศที่นี่ครับไม่มีคำว่าหักเห นะไอน์สไตน์เขาบอกว่าแสงเดินทางทางโค้งผิด ผิด ยังไงลุงก็บอกว่าผิด นะเพราะว่า นะนะเขา คิดคำนวณเรื่องของทำไม ดวงจันทร์จึงมีความโน้มถ่วง เห็นไหม ทำไมดาวนพเคราะห์ต่างๆจึงมีความโน้มถ่วง หรือทำไมดวงอาทิตย์จึงมีความโน้มถ่วงและทำไมโลกจึงมีความโน้มถ่วง พอเวลาเขาตั้งคำถามเนี้ยทำไมโลกนี้จึงมีความโน้มถ่วง เขาก็พิสูจน์ความโน้มถ่วงในเรื่องของ gravity graviton อะไรของเขาอะนะสรุปเลยความว่าไอ้ที่มีความโน้มถ่วงเพราะ อากาศ นะครับ เพราะอากาศ เพราะอากาศ อากาศอะไรอ่ะ อ่ะอากาศ อากาศนะก็งงอีก โอ้ย เพราะ อวกาศเห็นไหมครับอวกาศ นะ ไอ้ที่ดวงจันทร์มีความโน้มถ่วงเพราะว่าเป็นอิทธิพลของอวกาศ หรืออิทธิพลของแสงเดินทางเป็นทางโค้งนั่นเอง แสงที่มาจากดวงอาทิตย์ อะไรทำนองนั้นผมบอกก็ไม่ใช่เลย ใช่ไหมแปลว่าหักล้างวิชาการทางโลกย่อยยับ เอาไว้สักวันจะเขียนหนังสือให้อ่านกันนะครับตรงนี้ พูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ที่บุญลุงบอกว่าแสง กับเสียง เดินทางด้วยความเร็วเท่ากัน หมายความว่าไง ก็แปลว่า ต้องอยู่ในอวกาศ นะครับ แสงกับเสียงเนี่ย มันจะออกมาพร้อมกัน ในขณะที่เรียกว่าบิ๊กแบง แบงคือแบงคือระเบิดอย่าคิดมากเสียงดังปังเนี่ย ปังปังเนี่ยนะสำเนียงฝรั่งแบงแบงโอเคไหมครับ สำเนียงไทยก็ปังปังปองปองปังปัง ก็เลยบิ๊กแบงบิ๊กแบงนั่นเองครับ นะเสียงที่ว่านี่คือเสียงมาจากบิ๊กแบงปึ๊บ นั้นแสงกับเสียงมันมาจากที่เดียวกันเพราะฉะนั้นจึงเดินทางด้วยความเร็วเท่ากันเห็นไหมภายใต้ อวกาศเห็นไหมครับ ภายใต้เงื่อนไขของอวกาศ เพราะฉะนั้นที่ถามมานี้นะฮะ เสียงเดินทางในอวกาศได้ไหม เนี่ยนะก็คือตอบตรงนี้นะครับ ได้ช้า นะครับคือระหว่างต้นทางกับปลายทางเลยครับไม่มีระหว่างทาง โอเคไหมระหว่างทางเจอหรือเปล่าไม่แทรกทีนี้ ถ้าต้นทางกับปลายทางเนี่ยมันเป๊ะทีเดียวกันเลยเพราะแสงกับ ความ เดี๋ยวนะ แสงกับเสียง มันออกมาจากที่เดียวกันคือ Big Bang โอเคไหมครับ แสงกับความร้อนก็มีก็มีสมบัติเดียวกัน เห็นไหม ความร้อนมาถึงแสงมาถึงไหนความร้อนมาถึงนั่น เพราะฉะนั้นแสงเสียงความร้อนมันก็เลยมามาจากแหล่งเดียวกันโอเคไหมครับ ที่สุดที่สุดจนหาที่สุดไม่ได้นั่นก็คือ Big Bang แต่ลุงไปรู้ before Big Bang ครับท่านนี่ลุงออกไปรู้เรื่องราวของก่อนที่มันจะเกิด Big Bang เนี่ยคุยคุยคุย ภาษาลุงเนี่ยโอ้ยคุยจังโอ้ยลุงหัวงอกขี้คุยจังเลย โอ้ยก็ถามมาก็เล่าให้ฟังก็ท่านจะบอกว่าขี้คุยก็แล้วแต่จะว่ากันนอกตำราแน่นอนนะครับหาตำราไม่เจอที่เราที่ลุงกำลังพูดเนี่ย ให้สังเกตครับคนที่พูดเช่นนี้ รับได้ไม่ได้ไม่รู้นะครับ yes okay yes no หรือ okay แล้วแต่ท่าน ย้ำคนที่คนคนที่มีความสามารถ คนที่พูดเช่นนี้มีความสามารถอะไรก็ดูความสามารถสิครับน้ำเป็นยาอากาศเป็นยารักษามนุษย์โดยทั่วๆไปนะดูความสามารถครับเป็นที่ตั้งผมว่านะณวันนี้เอางี้ดีกว่าเอาความสามารถเป็นหลักดีกว่าเนาะผมว่ามันน่าจะเป็นข้อยุติได้นะครับ คนที่พูดไม่เหมือนลุงทำเหมือนลุงได้ไหม หรือคนที่พูดเหมือนลุงทำเหมือนลุงได้ไหม โอเคไหมมันก็คนละคนแน่นอนคนละยูนิตนะครับ มนุษย์มันนั่งทับที่เดียวกันในเวลาเดียวกันมันทำไม่ได้เห็นไหมครับ ชัดไหมครับต้องอธิบายไหมครับนี่ มนุษย์ในโลกนี้เจ็ดแปดพันล้านคน นะมันไม่เหมือนกันหรอกเพราะไม่สามารถนั่งทับกันได้ในจุดเดียวกันในเวลาเดียวกันจบข่าว โอเคครับขอให้สิ่งที่ลุงตอบคำถามบางทีฟังฟังจะยี่ยวนพอสมควรอย่าไปฟังแบบยี่ยวนสิครับ ฟังมาเออมันเป็นไปได้ไหม แต่ลุงพูดแล้วลุงไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนนะครับคุณ พีระ เอ็นหวังว่าลองเอาสิ่งที่ลุงเล่าไปเผื่อแผ่กับเพื่อนฝูงดูซิเขาจะเห็นเป็นประการใดแต่อย่าทะเลาะกันนะ <laughs> ฟังลุงแล้วอย่าไปทะเลาะกันนะอย่าไม่ใช่เอาเรื่องลุงพูดไปทะเลาะกันไม่เอานะอ่า โอเคนะ thank you very big ที่ใช้บริการลุงหงอกกิ๊กก๊อก on TikTok Family โอเคไหมครับ on หรือ in ก็ไม่รู้ครับโอเคครับ